หนุ่มสาวไดมอนด์ฟู้ดเหนือชั้นควงคู่เก็บชัยศึก volleyball ไทยลีกสาวไดมอนด์ฟู้ดปิดแมตช์เอาชนะสโมสร RSUVC ไปได้ 3-0 เซตคว้าชัย 5 นัดติดต่อกันขณะที่ตบหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามฟูลเอาชนะ RSUVC ไปได้ 3-0 เซตเช่นกัน การแข่งขันกีฬา volleyball อาชีพ Thailand ลีกประจำปีพุทธศักราช 2567 ช่วงการแข่งขันที่ 1 ณ อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2566 เป็นการแข่งขันในโดยคู่ไฮไลท์อยู่ที่การลงสนามนัดที่ 5 ของสาวไดมอนด์ฟู้ดที่ลงสนามมา 4 นัดชนะรวดทั้ง 4 นัดมี 11 คะแนนนำจากฝูงของตารางคะแนนทีมหญิงพบกับสโมสร RSUVC ทีมอันดับ 7 ของตารางลงสนาม 4 นัดแพ้รวดทั้ง 4 นัดมี 1 คะแนนเกมนัดนี้สาวไดมอนด์ฟู้ดส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามฟูลทีมไม่ว่าจะเป็นทิชากรบุญเลิศณัฐนิชาใจแสน สุภัตราแก้วปัญญา กุลภาเปี่ยมพงสารรวมถึงลิเบโรทีมชาติอย่างแบมแบม จิดาภานาหัวหนองและเกมนัดนี้สาวไดมอนด์ฟู้ดยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งเกมรุกและเกมรับปิดแมตช์เอาชนะไปได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-9 2-5 1-5 25-15 คว้าชัย 5 นัดติดต่อกันมี 14 คะแนนนำต่อจ่าฝูง ด้านนักตบหนุ่มไดมอนด์ฟู้ดที่ยังโชว์ฟอร์ในเลกแรกได้ไม่ดีนักลงสนาม 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 มี 5 คะแนนรั้งอันดับ 5 ของตารางลงสนามนัดที่ 5 พบกับสโมสร RSUVC ทีมอันดับ 6 ของตารางชนะ 1 แพ้ 3 มี 4 คะแนนเกมในนัดนี้หนุ่มไดมอนด์ฟู้ดส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามฟูลทีมเช่นกันและสามารถเก็บชัยเอาชนะมาได้ 3-0 เซตสกอร์ 25-17 25 21 25-16 เก็บเพิ่มอีก 3 ส่งผลให้ลงสนาม 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 มี 8 คะแนนส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นๆมีดังนี้สโมสรเมืองพล VC แพ้สโมสรพิษณุโลก VC 0-3 เซต 12 25 17 25 13 25 ทีมหญิงสโมสรนครราชสีมาคิวมินซี VC ชนะสโมสรเกษตรศาสตร์ VC 3-0 เซต 25-15 26 24 25-16